วันนี้เราจะพากันมาเที่ยว Keswick นะคะ เมือง Keswick นี่เป็นเมืองอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติร่มรื่นและสวยงามมากเลย ขึ้นชื่อมาก แล้วก็มีที่เที่ยวหลายแห่งมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวป้าปูตรงนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ พอดีวันนี้ป้าปูไม่ค่อยจะได้ภาพมาเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าฝนทำท่าจะตกกันนะคะ แต่ก็ พาไปเดินรอบๆสวนนิดนึง นะคะ
Lake District a lot of flower อันเนี้ย มันก็ดิบดิบ
สุดสวนที่เห็นไกลๆนู้นมีหมอกหมอกขึ้นนะคะ คือทะเลนะคะ คือทะเลสาบ Lake District ที่ขึ้นชื่อของที่เนี่ยนะคะ แต่วันนี้ป้าปูไม่ได้แวะไปเพราะฝนทำท่าจะตกกันนะคะ
นี่น่ะ Grace
เดินตามถนนหลุดจากสวนมาแล้วตอนนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ เป็นตัวเมือง town center ของที่นี่เขา ที่นี่เมืองนี้ก็จะคือล้อมรอบไปทั่วภูเขาเลยนะคะ นะคะ คนก็จะเยอะมาก ตอนที่ป้าปูมาถึงใหม่ๆ ยังไม่มีฝนตก ยังไม่มีท่าทางฝนจะตกเนี่ย คนแน่นมาก เดินเบียดกัน แต่ช่วงที่ได้ภาพนี่ก็คือคนน้อยหน่อย ออกจากตัวเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ขับรถขึ้นเขาไปเที่ยว Castlerigg นะคะ ซึ่งเป็นวงกลมหินใหญ่นะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นหนึ่งในวงหินที่มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ทั่วในเกาะอังกฤษนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นโดยเป็นส่วนหนึ่งของประเพหินประเพณีหินใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ สามพันสามร้อย ถึง เก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ก็อยู่ในช่วงปลายยุคหินใหม่และยุคหินสำริดตอนต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าที่นี่เป็นภูเขาสูงแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขารอบๆนะคะ บรรยากาศก็จะดีมาก ถ้าวันไหนมีแดดออกก็คงจะสวยนะคะ แต่ที่นี่ก็ณตอนนี้ก็คือว่าสดชื่นนะคะ พูดถึงว่าถึงว่าจะอึมครึมแต่ก็สดชื่นดีค่ะ เขียวชอุ่ม